กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้เขียนโปรแกรมเพื่อ dim ไฟด้วย Intel Galileo นะครับ แต่ในตอนนี้เราจะลองมา dim ไฟด้วยการใช้ Input หรือว่าใช้ลูกบิดเพื่อปรับค่าความสว่างของไฟ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราสามารถใช้วิธีอื่นเพื่อควบคุมสัญญาณอนาล็อก หรือว่าสัญญาณที่ปรับความสว่างของไฟ LED ได้ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถควบคุม ความสว่างของไฟ LED จากอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะมาใช้ตัวลูกบิด หรือว่า knob เพื่อควบคุมสัญญาณอนาล็อก แล้วไปควบคุมให้ตัวไฟ LED สว่างหรือว่ามืดตามที่เราสั่งการได้นะครับ ลองไปติดตามกันดูครับ
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ Intel Galileo ไฟ LED ครับ ตัวต้านทาน Resistor ตัวต้านทานปรับค่าได้หรือ Potentiometer สามารถปิดได้ สายจ้ำไฟ แล้วก็เมดบอร์ด ก็จะเริ่มจากการ จำนะครับ ไปที่สาย digital pin เบอร์ 9 นะครับ ต่อมาก็ LED นะครับ ใช้ขาบวก เสียบที่แถวเดียวกัน แบบนี้ ด้านที่ต่อกับตัวขา 9 ก็คือจะเป็นขาบวกของ LED เหมือนเดิมนะครับ ขาลบก็เป็น ช่องถัดมานะครับ แล้วก็ต่อตัว resistor ออกมา ต่อจากขาลบของ LED นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ทำการ กลับไปที่ กราวของ Intel Galileo นะครับ ก็ครบวงจรเรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้ ก็มาใช้ potentiometer นะครับ หรือว่า knob เสียบเข้าที่ ขา analog 0ครับ โดยที่มันจะมี 3 ขา โดยที่ขาด้านข้างเนี่ย เราจะไปเสียบกับตัว pin พอร์ต 5 โวลต์ และอีกด้านหนึ่งจะเป็นพอร์ตกาวนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเข้าไปที่ analog pin analog A0 นะครับ เริ่มจากเสียบตรงนี้ลงบน breadboard ก่อนครับ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ เอามาเพิ่มอีก3เส้นนะครับ โดยที่ เริ่มจากด้านข้างก่อน เสียบเข้ากับไฟ 5 โวลต์นะครับบนบอร์ด นะครับ ตามนี้ ตรงกลางนะครับ ต่อกับตัว Analog A0 แบบนี้ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ขาอีกด้านหนึ่งที่เหลือ ลงกลับไปที่กราวนะครับ ซึ่งกราวเนี่ยเราจะมีอยู่หลายจุดบนบอร์ดด้วยกันนะครับ ก็เลือกมาจุดไหนก็ได้ เป็นแบบนี้ครับ สายสีเหลืองนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เตรียมอัปโหลดโค้ดกันได้เลย แล้วก็มาลอง วิธีการใช้งาน Serial Monitor นะครับ ก็เริ่มจากเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมา แล้วก็ เลือกบอร์ดให้เป็นของ Intel Galileo นะครับ แล้วก็พอร์ตด้วยนะครับ ให้ถูกต้อง แล้วทีนี้เราจะมาดู ตัว Serial Monitor กันนะครับ เริ่มจาก พิมพ์ คำว่า serial จุด begin นะครับ ในวงเล็บเป็น 9,600 เป็นการเปิดการส่งข้อมูลผ่าน Serial นะครับ โดยใช้ความเร็วที่ 9,600 บิตต่อวินาที แล้วก็ใน loop นะครับ แล้วก็ทำการ serial dot print ln นะครับ เปิดวงเล็บ แล้วเปิดเครื่องหมายคำพูดนะครับ พิมพ์ว่า hello Intel เลยเฉยๆก็ได้ แล้วก็ปิด วงเล็บ เสร็จแล้วข้างล่างก็ทำการ delay เป็นเวลา 1,000 หรือว่า 1 วินาทีนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ทำกดอัปโหลดได้เลย ถ้าเรามีการแก้ครั้งแรกมันอาจจะให้ทำการเซฟนะครับ ก็เลือกเซฟไปเลย นะ ก็ กดอัปโหลดนะครับ แล้วก็ทำการ รออัปโหลด เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้ว ก็ให้เราไปดูทางขวานะครับ จะมี Serial Monitor อยู่ ก็จะเป็นการ ตรวจดูค่าจาก Serial ที่ส่งมา ก็จะเห็นว่าเป็นคำว่า Hello นะครับ วินาทีละครั้งเห็นไหม ก็วินาทีหนึ่งก็จะส่งคำว่า Hello เข้ามาครั้งหนึ่ง ลองเปิดดูใหม่นะครับ จะเห็นว่า มีคำว่า Hello ขึ้นมาทุก1วินาทีนะครับ จะเห็นว่าส่ง serial ได้เรียบร้อย ไม่มีปัญหา ต่อมาเราจะทำให้ Serial Monitor นะครับ แสดงค่าที่ได้รับจากตัว Potentiometer มาเป็นตัวเลขนะครับ ตัว Potentiometer เนี่ยเป็นตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ ในรูปแบบของลูกบิดนะครับ ให้เราลองเปิดโค้ดตัวอย่างดูนะครับ ไฟล์ example basic นะครับ แล้วก็ analog read serial อันนี้นะครับจะเห็นว่าตัวโค้ดจะมี การอ่านค่า analog นะครับ ที่ pin A0 แล้วก็สั่งพิมพ์ออกมาที่ serial นะครับ ก็ลองกดอัปโหลดเลย แล้วก็ดูที่ serial monitor นะครับ เมื่อเราลองบิดดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเลข มันเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งเลขนี้ก็คือจะขึ้นกับค่าความต้านทาน แล้วก็ที่ตัว ลูกบิดนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็จะมาเพิ่มให้ตัว sensor value เนี่ย มันทำให้ไฟ หรี่นะครับ เริ่มจากที่เราต้องกำหนดตัวไฟ LED กันก่อน ก็คือ pin mode นะครับ 9 นะครับ ให้เป็น output ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ analog write นะครับ ไปที่พิน 9 แล้วก็เลือกค่าของเซนเซอร์ value นะ หารด้วย 4 ครับ เพราะว่าค่าจาก analog read นั้นจะอยู่ในช่วง 0 ถึง 1023 ครับ แต่ค่าที่ส่งให้หลอดไฟ LED เนี่ยต้องอยู่ในค่าที่ 0 ถึง 255 เท่านั้น ทั้งนี้ถ้าเราอยากได้ค่าที่อยู่ในช่วง 255 นะครับ ก็ต้องเอาค่า analog read มาหาร 4 ก่อน เสร็จแล้วก็ลองอัปโหลดดูนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็ ลองตัว potentiometer หรือว่า knob ดูนะครับ ก็จะพบว่าไฟก็จะ หรี่ได้ตามที่ต้องการนะครับ ลองดู
ในตอนนี้นะครับเราได้ใช้ Intel Galileo เพื่อรับค่าสัญญาณอนาล็อก จากตัวลูกบิดนะครับหรือว่า potentiometer เพื่อมาสั่งการให้ความสว่างของไฟ LED เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงตามที่เราบิดไปนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้ เช่นเป็นการปรับ ค่าเสียงให้ดังขึ้นหรือว่าเบาลง ซึ่งเราสามารถนำไปต่อยอดได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เช่น สามารถเปิดหรือปิดไฟ โดยการหรี่ได้ หรือว่าเอาตัว potentiometer เนี่ย ไปเพิ่มลด ค่าต่างๆที่เราต้องการ อย่างเช่นค่าเสียงหรือว่า ค่าแสงได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการนำ Input แบบอนาล็อกมาใช้นะครับ ในตอนหน้า เราจะมาลอง Input แบบดิจิตอลกันดูนะครับ อุปกรณ์ Input แบบดิจิตอลเนี่ยที่ใช้กันที่เห็นกันบ่อยที่สุดก็คือจะเป็นตัวปุ่มกดนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนหน้าเนี่ยเราจะลองมารับค่าจากปุ่มกดกันดูนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ